สวัสดีครับวันนี้อยู่ผม Xtar Drummer Thailand นะฮะวันนี้จะพาท่านผู้ชมมา
เช็คโอเคครับโอเค
ทัวร์ชมนะฮะ การเตรียมงานคอนเสิร์ตฮะก่อนแสดงจริงนะฮะของ Super Big คอนเสิร์ตนะฮะของนักศึกษาชั้นปีที่สี่นะฮะอยู่ที่มหาวิทยาลัยราชภัฏร้อยเอ็ดนะฮะเอกดนตรีนะฮะว่าเขาเตรียมตัวเขามีการเล่นอะไรบ้างนะฮะซึ่งจะพาท่านผู้ชมไปชมในวันนี้ครับไปกันเลยครับ นี่คือน่าจะเป็น drum line นะฮะซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของการแสดงนะฮะซึ่งเมื่อคืนผมได้มาดู เขา run คิวอยู่นะฮะเดี๋ยวช่วงกลางคอนเสิร์ตจะมีการ battle drum line นะฮะนี่เป็น bass drum นะฮะ
ยิ้มแน่ล่ะยิ้มแน่
โอ้ระบบเครื่องเสียงนะฮะก็ไม่รู้สายอะไรสายอะไรฮะเหมือนเส้นมันจะอยู่ตรงหว่างขานะครับพันกันมั่วที่โมแดนครับไม่รู้ว่าอะไรคืออะไรฮะแต่ตรงนี้เราไม่ยุ่งกับเขาดีกว่าฮะเดี๋ยวเราจะไปสัมภาษณ์นักดนตรีกันดีกว่าว่าเขามีการเตรียมตัวยังไงสวัสดีครับสวัสดีครับ อันนี้ก็น่าจะเป็นอะไรครับเนี่ย ทีมงานอะไรครับทำไมแต่งตัวแบบนี้
ทีมงานวงแคนครับ
วงแคนนะฮะโอ้โหดูในไทยนะฮะหาซื้อไม่ได้นะฮะเฉพาะงานนี้เท่านั้นอันนี้ก็น่าจะเป็นอะไรฮะเนี่ยกองยาวนะฮะไม่ค่อนข้างจะยาวนะฮะแต่ตัวนี้น่าจะเป็นกอง กองใหญ่กองสั้นใหญ่นะฮะ เดี๋ยวเราจะไปดูห้องแต่งตัวกันนะว่ามีสาวๆหรือเปล่า โอ้ นี่น่าจะเป็น แต่งหน้าทางทาแป้งนะหน้าดำนะฮะก็เลยต้องทานะฮะ ว่ามีใครสวยบ้างนะฮะโอ้ แต่งหน้าทำผมนะวันนี้ เซ็กซี่นะฮะอันนี้ก็ใกล้จะพร้อมแล้วนะเดี๋ยวสักพักเขาจะทำการแสดงนะฮะเราก็มาเลือกกับเขาอยู่นะฮะโอเคครับเดี๋ยวไปดูห้องต่อไปนี่ อันนี้ห้องอะไรครับนี่
ห้องแต่งตัวครับ
โอ้แต่งตัวอีกห้องนะฮะโอเค อันนี้น่าจะเป็น part เครื่องเป่านะฮะก็กำลังลอง sound
เอ่อฮาร่า
เห็นไหมฮะก็ บอกกันแล้วฮะ
เอาไมค์จ่อเครื่องสาย
บอกแล้วเรามาดูนะมาดูมาดูนะฮะ
เข้าเข้าใกล้อีก
โอ้
นิดนึง
อันนี้ brass นะครับ brass brass อันนี้น่าจะเป็น
มันไกล โพด
woodwind นะฮะเครื่องสาย
นักดนตรีเครื่องสายครับ
ยังไม่รู้สึกว่ายังไม่ครบนะเครื่องสายแต่เขากำลัง
มาครับ อยู่ข้างไหนครับ
sound check แล้วนะฮะ อันนี้น่าจะเป็น อีกฝั่งหนึ่งนะฮะซึ่งเป็นตัวนี้น่าจะเป็นหม้อรวมไฟนะฮะคือ supply ทั้งหมดเองนะฮะกับ power นะฮะ น่าจะเป็นเขาบอกว่า high mid low นะฮะน่าจะ sub น่าจะเป็น ของอะไรฮะ power อันนี้น่าจะเป็น sub bass นะฮะแล้วก็ mid แล้วก็เสียงแหลมแล้วก็พวกมอนิเตอร์นะฮะก็เป็น เอฟ อาร์ ไล่มาตั้งแต่หมื่นสี่นะฮะไล่พันคิวหมื่นคิวนะฮะสองหมื่นคิวนะฮะกับ ดี เอ็ม เอ็กซ์ Splitter ฮะตัวนี้น่าจะใช้ในการควบคุม ไฟ แอล อี ดี นะฮะหรือพวก ดี เอ็ม เอ็กซ์ ทั้งหลายเลยนะฮะ นี่วางนี้น่าจะเป็นสำหรับเอ่อ backstage นะฮะในการสื่อสารซึ่งกันและกันน่าจะเป็น เอ่อ power นะฮะกลุ่มของ power ต่างๆ เบสกลางแหลมรวมทั้งมอนิเตอร์ที่เป็นพวก aux ด้วยนะฮะผมยังไม่เห็นรุ่นมันอยู่ว่ามันยี่ห้ออะไรนะฮะถัดมาฮะถัดมานะฮะก็จะเป็นสวิตช์ไฟต่างๆ supply ไฟต่างๆที่จะจ่ายให้ทั้งบนเวทีนะฮะทั้งเครื่องดนตรีและจอ แอล อี ดี ไฟต่างๆทั้งหมดแล้วก็มี ที่ชาร์จวิทยุนะฮะไว้สื่อสารกันนะฮะระหว่าง backstage หรือทีมงานนะฮะถัดมาครับตัวนี้น่าจะเป็น dimmer นะฮะ dimmer digital dimmer นะฮะไว้ควบคุมไฟ ต่างๆน่าจะเป็นโมเฟ่ครับโมเฟ่ ถัดมาฮะจะเป็น เอ่อ
ถึง
ไอตัวนี้เป็น stage box ของไมดัสนะฮะไมดัส
นักแสดงนะครับขออนุญาตนะครับว่าตอนนี้ standby
ตัวนี้น่าจะเป็นเอ่อ multi-core นะฮะ multi-core ต่างๆรวมทั้งหมดบนเวทีนะฮะ
เตรียมความพร้อมนะครับเดี๋ยวเราจะเเริ่มตอนนี้นะครับแขกผู้มีเกียรติกำลังเริ่มเข้าหอประชุม
อ่านะฮะถัดมา ก็จะเป็น
นะครับก็ให้เวลาอีกยี่สิบนาทีในการเตรียมความพร้อมนะครับ
ไมลอยครับไมลอยทั้งหมดนะฮะไมลอยตัวนี้เป็น Shure นะฮะ Shure
ของนักแสดง
เอส แอล เอ็กซ์ สี่ นะฮะและก็ตัวนี้เป็น
นักดนตรี รวมถึงทุกๆท่านนะครับสตาฟทุกๆท่านนะครับตอนนี้จะขออนุญาตงดใช้เสียงนะครับและก็จะเปิดเพลงเข้าเรียบร้อยในนี้แขกผู้มีเกียรติกำลังเริ่มทยอยเข้ามาแล้วนะครับสวัสดีครับ
Shure สอง Shure สองซีดีนะฮะ Shure ตัวนี้ ไมลอยทั้งหมด เลยนะฮะ นะ ตัวนี้ก็จะเป็น เหมือนเดิมนะฮะน่าจะเป็นเอ่อ multi-core เช่นเคยนะฮะกับพวก splitter ของ แอล อี ดี นะฮะแล้วก็ปลั๊กไฟนะครับตรงนี้ก็มีประมาณตรงนี้เท่านี้ครับ ตอนนี้ผมก็มาอยู่ด้านหลังของจอ แอล อี ดี แล้วนะฮะก็เยอะแยะมากมายนะฮะที่เป็นจอเล็กๆต่อกันนะฮะต่อกันเพื่อจะทำเป็นจอใหญ่ด้านหน้านะฮะตรงนี้เป็นจอตรงกลางนะฮะซึ่งเรียงเป็นแผงนะฮะกับทัดนะฮะซึ่งตรงนี้ก็จะเป็นจอเล็กๆอีกอยู่ข้างๆนะฮะซึ่งทำให้ บนเวทีมีมิติขึ้นนะฮะประมาณนั้นด้านบนทัดเขาก็จะเป็นไฟนะฮะเป็นพวก beam นะฮะเป็นพวก แอล อี ดี นะฮะพากับมูเฟ่นะฮะซึ่ง อ่าเดี๋ยวเราเดินมาทางนี้มาชมจอใหญ่ของ แอล อี ดี เลยนะฮะ อ๋อมีด้านข้างนะฮะของ แอล อี ดี นะฮะก็ ถ้าดูไกลชัดนะฮะใกล้ๆก็ไม่ค่อยจะชัดเท่าไหร่นะฮะ ไม่ค่อยจะเห็นเอ่อรูขุมขนเท่าไหร่นะ อันนี้น่าจะเป็น part ของ rhythm นะฮะซึ่งจะประกอบไปด้วยเบสกีตาร์แล้วก็พวกพิณพวกเบสแล้วก็กลองชุดพวก percussion ต่างๆทั้งของ
เชโลครับ
เอ่อสากลแล้วก็พื้นบ้านนะฮะซึ่งตัวนี้มาเริ่มตู้แอมเบสก็ โอ้ใหญ่น่าดูนะฮะยี่ห้ออะไรครับนี่ Honework Clock นะฮะ
มาลากเชโลมาหรือยัง
Clock นะเป็น Backline หกร้อยนะฮะซึ่งเป็นเอ่อหัว turn นะฮะซึ่งต่อกับน่าจะแปดนิ้วนะฮะสี่ตัว มาดูตู้กีตาร์กันเลยนะฮะ โอ้กีตาร์ตัวนี้นะฮะ ก็น่าจะเป็นกีตาร์ ทั้งคอร์ดและโซโล่นะครับเป็น Fender Fender Stratocaster นะฮะ Stratocaster นะฮะเอ่อ original น่าจะ made in อะไรฮะ made in ยู เอส เอ นะฮะ ยู เอส เอ เลยนะฮะ
โอเคครับ
ซึ่งมีเลขครุภัณฑ์ด้วยนะฮะ
แล้วก็
ก็สวยงามฮะกีตาร์ตัวนี้ เหนียวเกียร์ของเขานะฮะ อ่ามาดูตู้นะฮะของกีตาร์ก็จะเป็น Marshall นะฮะรุ่น เจ ซี เอ็ม สองพันซีรีส์นะฮะก็ ปรับมาใหม่ผมก็ปรับไม่เป็นฮะตรงนี้มีไม่ให้ปรับสวิตช์ด้วย
โอเคครับ
Marshall เจ ซี เอ็ม อีกตัวนะฮะสำหรับกีตาร์อีกตัวตัวนี้เป็น
เรื่องสูงกันแห้งอะไรสูง
อะไรนี่ฮะ น่าจะเป็นอะไรเนี่ยมา มายานะฮะ ของ Stratocaster เหมือนกันนะฮะ Original Design นะฮะ โอ้พินสวยดีนะฮะสวยดีอันนี้ได้มาจากไหนครับเนี่ย
จากช่างหมีครับเมืองร้อยเอ็ด
ช่างหมีเมืองร้อยเอ็ดนะฮะสวยงามนะวันนี้พร้อมที่จะโซโล่ดนตรีครับชื่ออะไรครับ
ชื่อแทนครับ
โอ้
โอเคครับ
เดี๋ยวเราจะไปตัดเข้าไปให้ชมนะฮะ อันนี้ก็น่าจะเป็น part ของพื้นบ้านนะไม่มีใครอยู่นะมีอยู่คนเดียวก็ทำอะไรก็ไม่รู้ทำอะไรครับเนี่ย
กำลังท่องกลอนลำ
ห้องก่อนลำน่าจะเป็นนักร้องฮะหรือหมอลำเองฮะเป่าแคนด้วยนะฮะนี่พื้นบ้านไม่มีใครอยู่นี่โป้งล่างนะฮะโป้งล่างนั่นก็กองหางนะเดี๋ยวเรามาสัมภาษณ์ทาง percussion กันนะฮะ percussion กันนะฮะโอ้มือมือ percussion เดี๋ยวผมขออนุญาตขึ้นไปก่อน หักครับหักหักหักครับ ก็ อันนี้เป็นอะไรฮะอันนี้
นี้พี่บิวครับ
อ๋อติดเบลนะฮะก็เป็นเอ่อ ละตีละตีมันมีระดับเสียงนะป้อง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 อ่าแล้วก็อันนี้อะไรฮะ ทิมเบลทิมเบลอ่าป้องป้องนะฮะอันนี้น่าจะรู้จักกันอยู่แล้วนะฮะ cowbell หรือกระโหลงควายนะฮะวัวควายนะฮะกับแทมโบลินนะฮะ แล้วนี่นะฮะอันนี้อะไรคืออะไรฮะ
ระนาดลาว
นะก็คองก้ากันนะฮะตอนนี้บองโก นะฮะก็อันนี้คือเอ่อ percussion นะฮะของลาตินนะฮะ ตอนนี้รู้สึกว่ามีตัวยังไม่แม่นนะ แห่ผ้าพเวทนะฮะเขาซ้อมอยู่ในมือกลองนะเราจะมาดูกันเบื้องหลังเขาอยู่กันยังไงนะฮะ เอาคล้องนะฮะคล้องนะเหมือนงานบุญพเวทนะฮะ นั่นแหละฮะนั่นแหละนั่นแหละ percussion ของพระสงฆ์ เห็นไหมฮะเขาก็แห่พระพระเวทมานะฮะ เออระวังนะฮะระวังนะฮะเดี๋ยวตกเดี๋ยวตกเดินเดิน อ่ะนะฮะตอนนี้ผมก็อยู่กับมือกลองนะฮะซึ่งคอนเสิร์ตนี้ก็มือกลองหลายคนนะแต่คนนี้น่าจะเป็นเจ้าของกลองนะกลองชุดนะฮะก็เลยมาถามว่าใช้อะไรบ้างฮะกลองกลองชุดยี่ห้ออะไรครับผม
อันนี้จะเป็นกลองชุดยี่ห้อ Ludwig ครับ
ดังๆนะฮะดังๆนะฮะ
อ่า
รุ่นวิกนะฮะ
Ludwig ครับ
รุ่นอะไรฮะพอรู้หรือเปล่าครับ
รุ่น custom อะไรสักอย่างเนี่ย
อ๋อครับก็
ไม่แน่ใจ
แอสเนนะฮะใช้รุ่นวิกด้วยหรือเปล่าครับ
snare snare ตัวนี้จะเป็นสั่งทำครับ สั่งทำงานของพี่ชุม
พี่ชุมนะฮะชุมดำนะฮะชุมดำที่ผมเคยลงคลิปดูแบบไว้นะฮะ
ชุมดำ สั่งทำเป็นไม้เมเปิลครับจิกทาง
อ่า มาไม่เริ่ม แล้วก็กระเดื่องเป็นของอะไรฮะกระเดื่อง
กระเดื่องเป็นของ
เบิร์ดพีโดนะครับ
พี ดับเบิลยู เก้าพัน นะครับ
ดี ดับเบิลยู เก้าพันธรรมดา
อัน ตัวนี้จะเป็นรุ่นที่ผลิตจาก ยู เอส นะครับ เป็นตัว ที่ไม่ใช่กระเป๋านะครับ เป็นเคสเคสแข็งนะครับ
เคสแข็งนะเคสแข็ง
เชดแข็ง
ส่วนฉาบก็เป็นของอีกคนหนึ่งฮะแต่ก็คร่าวๆก็เป็นรุ่นอะไรนะฮะ
แพตเต้ครับ
แอตเต้นะครับ
แพตเต้รุ่น อะไรสักอย่างครับ
ผสมกับอะไรเนี่ยอาโรลาอีอาอะไรสักอย่างไม่แน่ใจ
แอมแอมวอลีนครับแอมวอลีน
แล้วก็อีตันบูนะฮะตัวนี้ของอีตันบูนะฉาบ นี้นะฮะฉาบสองอันนี้ฮะแล้วก็ ride ก็เป็นของแอตเต้เหมือนเดิมนะฮะ นะครับก็ของชุดก็น่าจะมีประมาณเท่านี้นะครับ อ่าเรามาที่ระบบเสียงกันบ้างนะฮะระบบเสียงนี่ก็รู้สึกว่าเป็นกลางแหลมหนึ่งสองสามสี่ห้าหกใบนะฮะซึ่งเป็นแขวนบนทัดนะฮะ ไล่มาเรื่อยๆนะอันนี้คือกลางแหลมนะฮะ แล้วก็มีตู้ซับตู้เย็นอยู่หน้าเวทีพร้อมกับตัว กลางแหลมสองทางนะฮะซึ่งให้คนด้านหน้าได้ฟังแล้วมันอิ่มฮะอิ่มเอมฮะ ก็ไล่ไปจนถึงด้านโน้นเช่นเดียวกันนะครับอ่ะเรามาอยู่ที่ระบบภาพนะฮะตอนนี้ก็คุณจุนนะฮะนี่ก็รู้รู้จักกันนะฮะก็เป็นคนร้อยเอ็ดเช่นเดียวกันนะฮะก็วันนี้มากี่คนครับทีมงาน
หกคนครับ
หกคนนะฮะมีกล้องกี่ตัวครับ
กล้องทั้งหมดห้าตัวโดรนหนึ่งตัวครับ
โดรนหนึ่งตัวนะอันนี้อุปกรณ์โดรนนะฮะโดรนนะฮะก็พร้อมจุดถ่ายแบบหลายมุมนะฮะเห็นทุกรูมคนเลยนะฮะมีโดรนมีกล้องนะฮะกล้องวิดีโอทั้งกล้องวิดีโอกล้องถ่ายภาพนะฮะอันนี้อะไรฮะนี่
อันนี้เป็นสวิตช์สวิตช์
สวิตช์นะ
ภาพครับผม
สวิตช์ภาพนะฮะซึ่งตัวเครื่องคุมอยู่ไหนฮะ
ตัวนี้นะครับเป็น
อ่า
เป็นตัวนี้นะครับ
อ๋อคือตัวนี้ใช้โปรแกรม
อ่าใช่ครับเป็น ใช่ครับใช้โปรแกรมซอฟต์แวร์
อ๋ออันนี้อะไรฮะ iMac อะไรครับนี่
iMac เอ่อสองพันสิบสองครับ
อ่าสองพันสิบสองนะฮะ ใช้แค่มาสวิตช์นะฮะยังไม่ได้ใช้ตัดตรงตัดต่ออะไรมากมาย
ยังไม่ตัดต่อ
ครับ ประมาณนั้นนะฮะระบบภาพของเรานะฮะ อ่านะฮะตอนนี้เราก็มาอยู่ที่ control นะฮะส่วนของ control นะก็จะมีทั้ง control ทั้งไฟภาพแล้วก็เสียงนะฮะนี้ใส่ mix เอียงครับนี่
เอ็ม สามสอง
เป็นไมดาเอ็มสามสองสามสอง
แล้วก็ตัวนี้เป็นสามสอง อาร์ ครับตัวเล็ก
สามสองอาร์
เพราะว่า channel เราไม่พอ
อ๋อ
นี่ตัวหนึ่ง channel เราไม่พอ
ครับ
input ได้แค่สามสิบสอง คือ band มันมีมากกว่าสามสิบสองก็เลยก็เลยต้องใช้สองตัว control
สองตัวแล้วแล้วเชื่อมกันยังไงครับนี่
เชื่อมต่อผ่านวงแลนครับสายแลน
อ๋อ
สายแคทซิกครับ
เป็นต้องเป็นยี่ห้อเดียวกัน
ใช่ครับยี่ห้อเดียวกัน
เดียวกันนะฮะตรงนี้ก็เป็นของไมดัสไปนะฮะเอ้ยตัวนี้อะไรครับจอ
นี่จอ touch screen อ่าเผื่อ control ฝั่งนู้นไม่ทันก็จะมาฝั่งนี้
เพราะมันหลายหน้าใช่ไหมครับหลายหน้าคล้ายว่า mix มันหลายหน้าคือเวลาเลยสิบหกใช้หน้าไปมันจะเป็นหน้าที่สองก็เลยตรงนี้จะง่ายกว่านะฮะแล้วมาทางบอร์ดไฟกันบ้างนะครับ อันนี้บอร์ดคุมไฟใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
เป็นของอะไรครับตัวนี้
อ่าเป็นของอ่าริเวอร์ไลท์ครับ
ริเวอร์ไลท์นะฮะ
ครับ
ริเวอร์ไลท์นะรู้แล้วครับ
ไททัน
ไทรุ่นไททันนะฮะซึ่ง ตัวนี้ก็ ใหม่หรือเก่าแล้วฮะหมายถึงว่ากี่ปีแล้วครับ
รุ่นนี้ก็รุ่นเป็นรุ่น หลายปีแล้วครับเป็นรุ่นเก่าแล้วครับ จะมีรุ่นใหม่มา body มันจะยาวกว่านี้อีกอันนี้เป็นตัวเล็ก
ราคาเท่าไหร่ครับตัวนี้ประมาณ
นี้มือสองประมาณสามสี่หมื่นมั้งครับ
มือสองสามสี่หมื่นนะฮะซึ่งคุมไฟทั้งหมดด้านบนนะกล้องหันไปดูไฟนะฮะโอเคนะฮะก็สุดยอดนะฮะ บีมปานกี่ตัวครับวันนี้
ก็ไม่แน่ใจ
ก็เยอะ
ประมาณยี่สิบสี่ขึ้นครับ
ยี่สิบสี่นะฮะบีมนะฮะก็สุดยอดนะฮะทีมงานตัวนี้เป็นมาจาก บี เอส แอล นะฮะบอย ย่อมาจากนะครับ บี เอฟ แอล Boy Sound and Light น่าจะ Boy Sound and Light นะฮะอยู่ที่อำเภอร่องคำนะฮะจังหวัดร้อยเอ็ดนะฮะถ้าใครสนใจอยากติดต่อไปก็เข้าไปดูเพจหรือทาง Facebook ได้นะฮะก็ติดต่องานได้นะฮะก็ทีมงานคุณภาพนะฮะดูมารันคิวตั้งแต่เมื่อคืนสุดยอดนะฮะก็ เหนื่อยกันมาทั้งคืนก็เอาใจใส่มากนะฮะโอเคครับผมขอบคุณนะ ขอบคุณครับ อันนี้ก็อยู่ที่อะไรครับนี่ อันนี้ทำอะไรครับหน้าที่
ใช้หน้าจอ
ตัวควบคุม ว่าจะเอาอะไรออก แอล อี ดี ด้านบนนะฮะจอภาพด้านบนนะฮะก็เอาแล้วเดี๋ยวลองเปลี่ยนภาพไปดูนะฮะว่าข้างด้านบนจะ นิดนึงนิดนึงฮะ ไหนไหมโอ้เห็นไหมฮะควบคุมได้เลยนะฮะ ยอดเลยนะฮะ เอานะฮะเดี๋ยว งานก็ใกล้จะเริ่มแล้วนะฮะก็ผู้ชมก็เริ่มทยอยกันเข้ามาเรื่อยๆนะฮะก็ประมาณทุ่มหนึ่งน่าจะได้ทำการแสดงนะฮะก็บรรยากาศอันอบอุ่นนะฮะนะฮะถ้าใครอยากดูเต็มๆน่าจะมีลง YouTube นะฮะของเขาเองนะฮะในงานนี้คอนเสิร์ตนะครับ